ISSUE Summer Kite นะคะ เราได้แรงบันดาลใจมาจากการละเล่นของเอเชีย โดยจะเน้นโทนสีซึ่งค่อนข้างจะสดใสแล้วก็จัดจ้านค่ะ ส่วนใหญ่ inspiration ของดีไซเนอร์เกิดจากการที่เขาได้เดินทางไปยังที่ต่างๆ ซึ่งมันจะมีเรื่องราวระหว่างการเดินทางค่ะ แล้วก็ประเพณีการละเล่นหรือไม่ก็วัฒนธรรม เครื่องใช้หรือว่าวัสดุมาปรับใช้ในการดีไซน์งานของแต่ละคอลเลกชัน โดยคงไว้ซึ่งอารยธรรมของเอเชียค่ะ อยากจะเน้นให้ช่างฝีมือคนไทยเนี่ยได้มีโอกาสอวดฝีมือกับแฟชั่นสากล เราก็เลยเลือกใช้การเย็บปักถักร้อย ซึ่งเป็นงานพื้นถิ่นของคนพื้นถิ่นได้มีโอกาสอวดศักยภาพในตรงนี้ค่ะ